ซ่าร่าเผยคำพูดของไมค์พิรัชต์กลับมาเป็นประเด็นร้อนจนติดทวิตเตอร์อีกครั้งแล้วนะคะ หลังจากนางแบบสาวซ่าร่าคาซิงกินีออกมาเปิดใจถึงดราม่าทั้งหมดกับพระเอกหนุ่มไมค์พิรัชต์หลังมีปัญหากันเรื่องของการปกครองบุตรร่วมกัน เพราะว่าทางไมค์มีการยื่นคำร้องต่อศาลอยากปกครองลูกร่วมกับซ่าร่า แต่ทางด้านซ่าร่าก็ไม่สามารถให้ปกครองลูกร่วมได้ จริงๆรวมถึงกลัวมากที่จะถูกพรากลูกไป ซึ่งมีหนึ่งในบทสัมภาษณ์ของสาวซ่าร่าเอง ตอนพูดถึงไมค์ งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตแห่มาแชร์และพูดกันเลยว่า ฟังและรู้สึกปลอม กลัวเสียลูกหรือกลัวเสียเงิน สุดท้ายยังไงก็ดูผู้ชายรักลูกมากกว่า ซึ่งในคลิปนั้นซ่าร่าเองก็ได้กล่าวว่า คือซ่าร่ากลัวมันมีคำพูดจากพ่อของน้องหลายๆ ครั้ง ที่ว่าถ้าไม่มีปัญหาก็เอาลูกไปอยู่กับเขา ถ้าเลี้ยงดูลูกไม่ได้ก็เอาลูกไปอยู่กับเขา มันเป็นคำพูดที่เรารู้สึกว่าเขากำลังจะพรากลูกไปจากเรา เพราะแค่เราไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกหรอ เพราะว่าเรามีเงินไม่เท่าเขาหรอ ลูกก็เลยต้องไปอยู่กับเขา คือวันที่ได้หมายศาลมันกลัว มันตกใจ ซ่าร่าก็บอกทนาย ซ่าร่าไม่อยากจะเสียลูกไป ขอให้ลูกได้อยู่กับซ่าร่าได้ไหม คืออย่างไรเขาก็เป็นพ่อ ยังไงเขาก็ได้เจอลูกอะตลอด 6 ปีที่ผ่านมาซ่าร่าเปิดโอกาสให้เขาได้ทำหน้าที่พ่ออย่างเต็มที่มาโดยตลอด โดยเปิดโอกาสให้เขาได้รับผิดชอบเกี่ยวกับแม็กเวลโดยตลอดไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่ซ่าร่าจะต้องกีดกัน ทนายก็ถามซ่าร่าว่าซ่าร่าต้องการอะไร ซ่าร่าก็บอกเขาไปว่า หนูอยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็อยากให้ลูกอยู่ในความปกครองดูแลของหนู เพราะหนูกลัวกลัวเหลือเกินว่าเขาจะเอาแม็กเวลไปจากหนูจริงๆ เรียกได้ว่าคำพูดของไมค์ในครั้งนั้น ก็ทำให้ซ่าร่ารู้สึกกลัวว่าจะถูกพรากลูกไปเลยล่ะค่ะ งานนี้ก็คงจะต้องรอจากฝั่งทางหนุ่มไมค์ด้วยว่าจะมีการพูดในทำนองนั้นไหม ส่วนสาวซ่าร่าเองจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะจ๊ะ ต้องรอฟังทั้งสองฝ่ายก่อนอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าสรุปเรื่องราวนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะว่ามีหลายกรณีให้เห็นเลยว่า เรื่องคดีพลิกต่างๆ ฉะนั้นตอนนี้ก็ฟังจากข้อมูลทางซ่าร่าก่อน และรอฟังข้อมูลจากทางหนุ่มไมค์อีกที แล้วค่อยตัดสินใจกันนะคะ ตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ก่อนละกัน หวังว่าจะมีทางออกที่ดีของเรื่องนี้นะคะ